สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มาถึงแล้วผมได้เจ้าไมค์ตัวนี้มาหลายเดือนแล้ว แล้วใช้อย่างเดียวเลย วันนี้จะมารีวิว Saramonic Blink 500 T4 นะครับ เจ้าตัวนี้คือไมค์ไร้สายแบบดั้งเดิมนะครับ ของ Saramonic ที่ผมเคยใช้ตั้งแต่แบบเริ่มทำ Asayhi ตั้งแต่ ห้าหก ปีที่แล้ว แต่รอบนี้มาเป็นแบบ สี่ ต่อหนึ่งอ่ะหนึ่งตัวรับ สี่ ตัวส่ง ราคาประกันศูนย์ เก้าพันเก้าร้อย บาท จบโคตรโหดในราคาต่ำหมื่น ไม่มีแบรนด์ไหนทำแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวตัว T แปด ไปนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่มันอยู่ได้ไม่ยาวเท่านี้ เจ้าตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ได้ยาวกว่า ยาวมากนะครับ อยู่ได้ เก้าถึงสิบ ชั่วโมง อ่า จริงๆตามที่เขาเคลมอ่ะ ก็คือได้ถึง สิบสอง เลยนะ แต่ผมใช้จริงได้ประมาณ สิบ ชั่วโมง เจ้าตัวนี้เป็นไมค์ไวเลสแบบ สี่ ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับ แล้วก็ตัวส่งอีก สี่ ตัว ไม่มีเคสชาร์จตามสมัยนิยมนะครับ แต่ให้สาย ยู เอส บี มาจุกๆ อ่ะ กล่องก็เป็นแบบคลาสสิกแบบนี้ ถ้าใครจำหน้าตาได้ นี่คือหน้าตาดั้งเดิมเลยนะครับ แบบที่ผมเคยใช้เลย แต่แต่ก่อนมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งตัวรับ สองตัวส่ง ราคาไม่แพงของ Saramonic เนี่ย แล้วก็รอบนี้มาเป็น สี่ ตัวส่ง ก็คือตัวเดียว เออ แล้วก็ตัวรับเนี่ยเล็กแค่นี้ ทำให้คุณไม่ต้องใช้ Mixer ไม่ต้องซื้อไมค์สองชุด ใช้ตัวเดียว สี่ ตัวส่ง ติดพิธีกรได้ สี่ คน จบ ตัว receiver นะครับ หนักแค่ สามสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ มีพอร์ตหูฟัง อ่า มอนิเตอร์เสียงได้ แล้วก็ line out แค่นี้ไม่มีจอนะครับ แบตก็เลยอยู่ได้นานนะครับ น้ำหนักเบามากๆ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ไว้ชาร์จ แค่นั้นเลย ข้างๆนี้โล่งๆ ตรงนี้ก็เป็นคลิปหนีบ แล้วก็สไลด์เข้าไปที่ตัวกล้องนะครับ นี่สไลด์เสียบเข้าไปที่ตัวกล้องแบบนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ต่อสายไมค์ต่อแจ็ค สามจุดห้า มิลตรงนี้ line out แล้วก็ต่อเข้าที่พอร์ตไมค์ของกล้อง ปึ๊บ จบ เล็กเบาแค่นี้ หนึ่งตัวรับ สี่ ตัวส่ง ตอนใช้งานก็คือตัวรับเนี่ยกดค้างนะครับ จนไฟมันติดปึ๊บกระพริบอยู่ก็คือตัวส่งเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดนะครับ ผมก็กดเปิดตัวส่งเหมือนเดิมกดค้างปึ๊บตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ตัวส่งก็ใช้มาจนเยินเลยนะครับ เจ้าตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับ ตัวส่งคือ transmitter มันคือตัว ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้หนักแค่ สามสิบสี่ กรัม เป็นไมค์แบบ Condenser นะครับ รับเสียงแบบ omnidirectional รับเสียงรอบทิศทาง ต่อไมค์แยกได้ด้วยนะครับ คือมีแจ็ค สามจุดห้า มิล Gold Plate อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C อ่า ใช้ได้ สิบ ชั่วโมงอ่ะ เออ แล้วก็ตัวนี้มีฟีเจอร์ noise reduction ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะ กดคู่ อ่า แล้วก็กดบวกกดลบเนี่ยคือเพิ่มลดเสียงเพิ่มลดเสียงได้ประมาณ เจ็ด ระดับนะครับ คือถ้าเกิดว่า max แล้วตรงนี้มันจะกระพริบนะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเป็น max ปุ๊บ เนี่ยมันจะกระพริบนะครับ ผมกดลบนะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด max แล้วกระพริบแล้วนะครับ อ่ะ ผมเพิ่มให้เต็มไปก่อนนะ เปิดใช้นะครับ สี่ ตัว ปุ๊บ ไฟติด ไฟติดตัวกล้องนะครับกราฟเสียงเด้งก็คือเข้าจบเอามาหนีบไว้กับปกเสื้อมันก็จะเป็นแบบที่ผมใช้ประจำจริงๆผมแอบใช้ในหลายคลิปรีวิวนะครับย้อนไปดูรีวิวช่วงนี้ผมก็ใช้เจ้าตัวนี้ถ่ายรีวิวนะครับคือมันเป็นไมค์รุ่นแรกๆของ Saramonic ที่ทำไซส์เล็กออกมาตัวแรกๆในตลาดเลยแต่เสียงดีเพราะว่าไดอะแฟรมมันใหญ่คือมันเป็นไมค์ Condenser รับเสียงแบบละเอียดแต่ว่าไซส์มันก็ใหญ่ด้วยมันก็เลยเป็นก้อนดำๆอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแบบไซส์เดิมๆของมันอะแต่ผมทำคอนเทนต์แบบที่ผมทำทุกวันนี้ผมไม่ติดไม่มีปัญหาอะไรคือยุคหลังๆมันก็จะเริ่มมีไมค์ที่มันเล็กๆออกมาใช่ไหมแต่ผมไม่ได้มีปัญหากับเรื่องไซส์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถต่อไมค์ลาวาเลียได้ถ้าคุณอยากจะซ่อนสิ่งที่เขาแถมมาให้ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือไมค์ลาวาเลียสี่ตัวอ่ะแกะออกมาไมค์ลาวาเลียเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็น ดี เค สาม เอ หรือว่า สาม จี นั่นแหละน่าจะเป็น ดี เค สาม จี นะครับก็คือคุณสามารถต่อแจ็ค สามจุดห้า มิลที่เป็น Gold Plate ตรงนี้ครับเสียบเข้าไปปั๊บแค่นี้จบไมค์ตรงนี้จะถูก disable แล้วก็เอาไอ้เจ้าไมค์ตัวนี้ไปหนีบปกเสื้อแทนผลลัพธ์ก็คือผมก็ไม่ใช้แบบนี้ละไม่หนีบปกเสื้อละถ้าเกิดว่าคนปกเสื้อมันติดคออย่างเงี้ยเสียงมันจี่คออย่างเงี้ยมันจะแหกนะครับผมก็หนีบไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะแล้วไอ้นี่ก็คือซ่อนไว้ข้างล่างแล้วแต่จะหนีบไว้ตรงไหนปกเสื้อด้านในด้านนอกก็ไปติดไมค์เอานะครับติดตำแหน่งไหนผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วไปย้อนดูกันได้ตำแหน่งไหนเหมาะตำแหน่งไหนเสียงเป็นยังไงจริงๆคำตอบก็คือถ้าอยู่ใกล้ๆปากก็ติดไว้ประมาณอกเสื้อหรือว่าประมาณเนี้ยได้หมดนะครับแต่ไม่เอาแบบพูดกระแทกใส่ไมค์แบบแหกปากนะไม่งั้นเสียงมันแตกนะครับไม่ต้องถือขนาดนี้ก็ได้วางไว้แบบนี้ก็ได้มีไมค์ลาวาเลียแถมให้สี่ตัวนะครับเนื่องจากเคสของมันไม่ใช่เคสชาร์จอะไรเลยนะครับเป็น soft case ธรรมดาธรรมดานะครับแต่ว่ามันมีสายมาให้แถมให้เต็มเลยมันใส่ไว้ในนี้มีอะไรบ้างไอ้นี่สี่อันละแล้วก็ ให้ ยู เอส บี มาฉ่ำๆเลยนะครับ <laughs> ให้มาโคตรเยอะไอ้นี่คือ ยู เอส บี อะไรรู้ไหมมันคือ ยู เอส บี Type A to Type C แบบสามอันสามต่อหนึ่งอ่ะเนี่ยเสียบ Type A หนึ่งเส้นกลายเป็น Type C สามเส้นแล้วมันก็ไม่ได้ให้มาพอดีนะคือมันก็เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แบบชาร์จไฟตามปกตินี่แหละนี่ที่ให้มานะครับเออคือมันมีทั้งหมดห้าตัวใช่ไหมแต่ว่ามันก็ให้มาแบบสามบวกสามเป็นหกอ่ะเออเหลือหนึ่งพอร์ตไปชาร์จอะไรก็ชาร์จนะครับอารมณ์ตอนชาร์จคือแบบเนี้ย เสียบหนึ่ง เสียบสอง แล้วก็เสียบสามเอออย่างนี้เลยเป็นพวงแบบนี้เลยชาร์จ เอาตัวนี้ไปต่อกับปลั๊กเอาอ่ะสรุปสายชาร์จให้มาสองเส้นนะโคตรโหดแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้สัญญาณอยู่ในระดับกลางๆนะครับกลางๆอยู่ในระดับ home use ใช้ในบ้านถ้าเกิดว่าเอาเข้าไปในเมืองหรือว่าตรงสี่แยกข้ามแยกช่องนนทรีย์ตรงที่สัญญาณรบกวนเยอะๆในงานอีเวนต์ไอเนี้ยสัญญาณจะขาดง่ายหันหลังก็หลุดแล้วนะครับอันเนี้ยเหมือนตอนผมใช้ตอนเริ่มแรกเลยคือใช้ถ่ายรีวิวใกล้ๆตั้งกล้องไว้ข้างหน้าถ่ายรีวิวอยู่ใกล้ๆตรงนี้ใช้ในบ้านในสตูดิโออยู่ใกล้ๆสัญญาณแค่นี้สบายนะครับและที่มันให้มาสี่ตัวเนี่ยนึกภาพออกเลยก็คือถ้าเกิดว่าเรานั่งคุยกันถ่ายรายการกันสี่คนสัมภาษณ์พิธีกรมีพิธีกรหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยแม่งตัวเดียวจบเลยไม่ต้องใช้ Mixer นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองฟังเสียงในสตูกันอย่างไวๆดู อ่ะ ตอนนี้เป็นตัวอย่างเสียงของไมค์ Saramonic ตัว Blink 500 T4 นะครับ แบบในสตูดิโอนะ test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมก็จะมีเสียงหึ่งๆของคอมพิวเตอร์ที่มีพัดลมอยู่ หก ตัวข้างหลังตรงนี้นะครับ test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า สิบ เสียงก็จะชัดแบบนี้แบบ original ดั้งเดิมนะครับ ไมค์ตัวนี้ปรับเลเวลเสียงได้ประมาณ คิดว่าน่าจะสักห้าเลเวลนะ ตอนนี้ผมใส่ max สุดนะครับ max สุดกราฟเสียงก็จะเต็มๆหน่อย เสียงเป็นแบบนี้ max สุด ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมลดมาสักสอง step หนึ่ง สอง ตอนนี้เสียงก็จะลดลงไปสอง step นะครับจาก max สุดนะครับ ถ้ามีห้า step ตอนนี้ก็เอ่อหรือว่าหก step ไม่รู้อะห้า step ก็จะเหลือ สี่ สาม ตอนนี้น่าจะประมาณสาม test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ เสียงเป็นแบบไมค์ omnidirectional ก็จะรับเสียงรอบๆหัวตรงนี้นะสามนะครับ นี่เลเวลสาม ถ้าผมลดลงไปอีก หนึ่ง สอง อ่ะนี่น่าจะหนึ่งแล้วนะ เสียงก็จะเบาลงไปอีกนิดนึงนะครับ ระดับเสียงผมมันค่อนข้างดังอ่ะ ผมชอบเสียง Saramonic มันทุ้มๆ แต่ว่าต้องลดเสียงลงไปเพราะผมเป็นคนเสียงดัง นี่หนึ่งนะ test สวัสดีครับ แล้วก็ลดลงไปอีก คือถ้าเกิดว่าผมลดลงไปสุดจนมันกระพริบนะครับ มันจะ mute ก็คือแบบนี้ กดลดสุดนะกดบวกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนี่คือเสียงที่เบาที่สุดนะครับ test สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ one two three อ่ะแบบเบาสุดก็จะเป็นแบบนี้ ผมเป็นคนเสียงดังอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะลดเสียงลงมาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มเสียงขึ้นไปดังที่สุด ดังจนมันกระพริบอะ test สวัสดีครับ นี่ก็ดังที่สุดของตัว transmitter อ่ะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมเงียบ มันก็จะได้ยินเสียงบรรยากาศอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ว่าเจ้าตัวนี้มี noise reduction ต้องกดคู่นะครับ ถ้ากดคู่แล้วปุ๊บ เสียงจะค่อนข้างเงียบลงไปเยอะเลย ลองดูนะ กดคู่ปุ๊บมันจะเป็นมันจะกลายเป็นสีเขียวอะกดคู่ไปอย่างเงี้ยปุ๊บมีสีเขียวโผล่มาเห็นไหม test สวัสดีครับ อันนี้คือเปิด noise reduction นะครับ เอ็น อาร์ เสียงได้ยินเป็นแบบนี้ ลองเงียบให้ฟังดูนะอ่ะประมาณนี้นี่คือเปิด เอ็น อาร์ นะครับ คือเนื้อเสียงเราก็จะเป็นเปลี่ยนไปบ้าง เพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนอะไรทิ้งไปประมาณนึง โอเคไหมเงียบโอเคไหมถ้าเกิดว่าเรามีมอไซค์แว้นผ่านหน้าบ้านบ่อยๆ เปิดก็ช่วยนะ แต่ว่าปรับระดับอะไรไม่ได้นะ ผมเปิดกลับมานะครับ หมายถึงว่าผมปิด เอ็น อาร์ กดสองตัวนี้ปึ๊บ test สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงแบบ original ปกตินะครับอ่ะก็จะเป็นแบบนี้ test สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับอ่ะประมาณนี้นี่คือเสียงไมค์แบบ built-in ทีนี้มันมีสายลาวาเลียของมันอยู่นี่ไงอ่ะเดี๋ยวผมต่อให้ฟังลองนะ ก็หนีบปกเสื้อไปนะครับเสียงที่ยินก็จะเป็นแบบนี้นี่คือเปิดแบบดังสุดนะดังสุดนะครับแล้วตรงนี้เราก็ซ่อนไว้ข้างหลังหรือวางไว้ที่เก้าอี้อะไรก็ได้ test สวัสดีครับผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับหมุนไปรอบๆเสียงที่ยินก็ประมาณนี้สวัสดีครับ นี่คือเสียงจากไมค์ลาวเลียวิธี test ก็ เกาไมค์อ่ะนี่คือแบบไม่ได้เปิดเอ่อ เอ็น อาร์ Noise Reduction ถ้าผมเปิดด้วยเสียงของไมค์ลาวเลียนะครับ กดนะ ปึ๊บอ่า test สวัสดีครับหนึ่ง สอง สามเสียงจะเก้าสิบ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้คุณเลือกเปิดเลือกปิดได้เออชอบน้ำเสียงตัวเองหรือเปล่าเนี่ยจะต้องไปลองดูเองนะครับอันนี้ผมมาลองเสียงตัวเองให้คือเสียงของแต่ละคนมันไม่เท่ากันน่ะอ่ะผมปิด noise reduction นะกดปึ๊บ นี่คือเสียงของผมเสียงของแต่ละคนไม่เหมือนกันไมค์ Saramonic มันจะมี character ทุ้มๆหน่อยถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับประมาณนี้อ่ะนี่คือตัวอย่างที่ใช้ในสตูดิโอที่สัญญาณที่ไม่ค่อยมีอะไรกวนมากมายนอกจากอุปกรณ์ของผมนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองเอาไอ้เจ้าไมค์ตัวนี้ไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆดูว่าถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์จริงๆเสียงที่ได้เสียงบรรยากาศเสียงเราและสัญญาณเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันทีละเรื่องครับ ต่อไปนะครับผมจะเอาเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับไปใช้ไลฟ์ในงาน Commart นะครับแต่ว่าเป็นการไลฟ์ง่ายๆในงานจริงของผมเนี่ยจะถือเจ้ากล้องตัวเนี้ยไปใช้เดิน vlog อ่าซึ่งมันจะต่ออยู่กับไมค์ wireless ดังนั้นผมกับไมค์ wireless เนี่ยจะอยู่ใกล้กันมากเพราะมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยสัญญาณมันไม่ขาดอยู่แล้วนะครับแต่มันอาจจะไปขาดโดย wireless เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะผมตั้งเสาไว้เสาหนึ่งอ่าอยู่ฝั่งหนึ่งของบูธแล้วเวลาผมเดินถ่ายรอบบูธเสาก็จะโดนบังจังหวะนั้นน่ะทั้งภาพทั้งเสียงมันก็ขาดไปทั้งคู่นะครับหรือกระตุกกระตุกไปทั้งคู่แต่เสียงของไมค์เนี่ยไม่ขาดอยู่แล้วถ้าเกิดว่าไปดูบันทึกในกล้องนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันมากในการถ่ายเดิน vlog อะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ทีนี้ใช้งานแล้วเสียงจอกแจ๊กจอแจในงานเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงตัวอย่างดูครับ แต่มันจะมีพวก Tensor Core Tensor Core ที่ประมวลผล เอ ไอ ล้วนๆ พวก Deep Learning Machine Learning ต่างๆ นะครับ แล้วก็มี Ray Reconstruction ก็คือทำให้ภาพมันคมขึ้นโดยใช้ เอ ไอ เข้าไปข้างในที่อยู่ข้างๆ ใกล้ที่ น้องๆ น้องอ้วนนั่ง live stream อยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ การ์ดราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เป็นการ์ดอะไรขอดูหน่อยดิ ถ้าพอร์ตพอปุ๊บ ก็ดูแค่สเปค มีการ์ดจอแยกแรม สิบหก ขึ้นไป ทำงานได้หมดนะครับทำงานได้หมด คีย์บอร์ดเต็ม ซ้ายขวาพอร์ตน้อยแสดงว่าพอร์ตมันน่าจะอยู่ด้านหลังใช่จริงๆด้วย นี่นะเนี่ย ต่อไปเอาไปใช้งานโหดกว่านี้นะครับก็คือเอาไปใช้งาน Motor Expo Motor Expo เนี่ยรอบนี้ก็คือผมจะไปถ่ายกับน้องท็อปเสียงผมเนี่ยผมเป็นคนถือกล้องผมจะเสียงชัดอยู่แล้วเพราะว่าไมค์ wireless เนี่ยตัวเนี้ยกับตัวส่งตัวรับเนี่ยมันอยู่ใกล้กันผมจะชัดแน่นอนแต่ท็อปที่จะต้องไปดมรอบคันเดินดูรอบคันวนอยู่รอบรถเสียงจะเป็นยังไงมันจะอยู่ห่างท็อปจะหันหลังนะครับเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูครับอ่าแล้ววันนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo ครับผมจะใช้เจ้าไมค์ Saramonic ตัว Blink ห้าร้อย T สี่ เออตัว T สี่
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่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 นี่ เปิด เปิด ตัวนี้เคยโดนคนหาเรื่องสัญญาณมาก ผมก็เป็นห่วงเรื่องความแรงของสัญญาณที่มันสู้กับ Blink เก้าร้อย หรือว่าตัวใหญ่ไม่ค่อยได้เหมือนกัน แต่วันนี้ผมถ่ายนานประมาณแบบ ห้า หก เจ็ด ชั่วโมงอะงาน Motor Expo อะมันต้องลุยถ่ายยาวๆอะขี้เกียจเปลี่ยนแบตห่วงแบตเตอรี่ คือถ้าแบตหมดอะมันไม่มีเวลาชาร์จไง มีชุดเดียวแบบ Blink เก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาตัวนี้มาที่แบบแบตมัน สิบ ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆกับท็อปเอา
อืม ไม่ขาดใช่ไหม
ไม่รู้ไม่แต่พี่เดี๋ยวพี่ใส่หูฟัง
สัญญาณอ่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่หูฟังพี่ใส่หูฟัง
แต่ว่ามันจะใส่ตลอดได้ยังไงล่ะ
ไม่ก็ใส่ตลอดพี่อยู่หลังกล้องพี่ใส่ตลอด
หวัง ถือว่าเทสไป
เออเดี๋ยวลอง test ดู ตัวอย่างเสียง Blink ห้าร้อย T4 ในงาน Motor Expo
อ่า จะให้ดูนะครับว่าสัญญาณเนี่ยมันลักษณะไหนนี่ห่างกันประมาณสัก สองสาม เมตรนะ
เออไป
ถ้าผมเอาแค่ตรงนี้นะหันหลังหันหลังพูดเนี่ยถ้าหันหลังเนี่ยผม
หันหลังปุ๊บ
จังหวะจังหวะพอเริ่มหันเนี่ยมันแบบ มันมาเลยมันแบบ มัน มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อืม ไปวนรอบดิ ไปวนรอบหนึ่งรอบ
ตรงนี้ได้ยิน
เออตรงนี้ได้ยิน
แล้วถ้าถ้าถอยถอยเดินหันหลังหันหลังไป
<laughs>
เมตรอะ
กลับมา
ประมาณเนี้ยอ่าตรงนี้น่าจะมาแล้วตรงนี้มาแน่ๆ
เออเออมาแล้ว มาแล้ว โอเค
ผมคิดว่าจริงๆระยะตรงนี้ต่อให้เป็นตรงนี้ผมว่าถ้าหันหลังเนี่ยจังหวะหันหลังมันจะมีเสียงแคลกเลยเว้ย
ไหนลองเลย
มันจะแบบมันจะมีเสียงแคลกอะ
เฮ้ย ไม่มีตรงนี้ใกล้ๆไม่มี
เห็นป่ะมันมาหันอย่างนี้อย่างนี้ยังอยู่ไหมยังอยู่ ผมหันหลังแล้วยังอยู่ไหม เหมือนอยู่ครบหรือเปล่าไม่รู้นะ
แค่แค่แคกนิดหน่อย
มันจะมีแคลกๆอะเวลาหันไปหันมาผม
เออเออเออ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ประมาณนี้ ประมาณนี้
ไม่เหมาะกับที่ที่มีสัญญาณพลุกพล่านสัญญาณแบบหนาแน่นอย่างนี้
นอกจากว่าคุณจะอยู่ติดตัวไอ้พิธีกรจริงๆอย่างเงี้ย
นี่ผม ผมลองทำอะไรกันให้ดูนะครับว่าเราอยู่ห่างกันแค่กระบะหนึ่งกระบะเท่านั้นพี่อยู่ฝั่งนี้นะพี่อยู่ฝั่งนี้นะ
เออ อ่า อ่า
อยู่ฝั่งนี้ผมไปฝั่งนู้นนะ
อ่าดูนะครับ
เราหันอย่างนี้แล้วเรา
ดูท็อปเดินสำรวจกระบะ
ผมเดินมา เป็นไงบ้างครับ ตรงนี้เป็นไงครับ
เฮ้ย ตรงนี้ยังโอเค
ตรงนี้ยังโอเคนะครับถ้าถ้ามีถ้ามีหัวเก๋งหัวเก๋งขวางเป็นไง มีหัวเก๋ง อ่าตรงนี้มีหัวเก๋งขวางอยู่นะครับ
ยัง เฮ้ย ตรงนี้โอเค
โอ้ยยังโอเคว่ะยังได้ยังได้ เฮ้ยมันอยู่ที่เอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ก็มีคอแคกคอแคกไป
คือผมรู้สึกว่าแค่รถหนึ่งคันมันก็ขวางกั้นระหว่างเราได้แล้ว
อ่าตามนั้นนี่คือตัวอย่างการใช้ในงานเอ่ออีเวนต์นะครับ T4 เนี่ยไม่ได้เหมาะมาก
เออ
T4 ใช้แบบโฮมออฟฟิศดีกว่า
แต่มันกลายเป็นมันเหมาะกับแบตมันเยอะไงใช่
เออแบตเยอะแบตเยอะสัมภาษณ์ไปยาวๆ
ประมาณนี้ครับ
ครับ วันนี้ผมเอาไอ้เจ้า เอท Pro สองนะครับมาถ่ายรีวิวรถ ซึ่งวันนี้เราจะคุยกัน สามสี่ คน สาม คนวันนี้พี่เดียไม่มา วันนี้มากับพี่ลิงผมท็อปนะครับสามคนนะครับ ก็ เดี๋ยวเอา Insta สามสิบ เอท Pro สอง กับไมค์ Saramonic Blink Blink ห้าร้อย T4 นะครับถ่ายกันใกล้ๆนะครับ รับเสียง หนึ่งต่อ สี่ วิธีการก็คือเริ่มจากไอ เอท Pro สอง เนี่ยมันจะต้องติดกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นี่เป็น Quick Release นะครับ แล้วก็แปะเข้าไปแบบนี้ แล้วถ้าจะต่อไมค์ผมก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้นี่นี่คืออะแดปเตอร์แจ็ค สามจุดห้า มิลอ่ะมาเสียบ เสียบข้างๆตรงนี้ปุ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยแต่ถ้าจะต่อไมค์เนี่ยมันจะต้องมีตัว cold shoe ซึ่งมันก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวนี้อุปกรณ์เสริมเยอะนะที่มันจะต้องต่อ Quick Release นะครับซึ่งอยู่ข้างล่างตรงนี้ผมก็สไลด์มันเข้าไป อย่างที่ทำให้ดู ปึ๊บจบเรียบร้อย แล้วผมก็เอาตัวรับนะครับเสียบสไลด์เข้าไป ปึ๊บต่อไมค์ เรียบร้อยเปิดไมค์ เปิดไมค์ ปึ๊บ เปิดกล้อง ก็จะเห็นแล้วว่านี่กราฟเสียงเด้งๆเห็นไหมครับเด้งๆก็คือเข้าแล้วเสียงเข้าทีนี้ก็ไปถ่ายได้ จริงๆนะพี่ไม่ค่อยชอบหน้านี้ถ้าเป็นหน้าที่ชอบอ่ะขอ เอ็ม จี ห้า ตัวใช่ใช่ใช่
เออทำให้ถ้าคุณวางของที่สูงมันจะ
มันเฉียง สูงมากไม่ได้
<laughs> ตรงนี้มันจะแคบหน่อย
ใช่
แต่เข้าไปตรงเนี้ยลึกขนของเวลาไปทำงานอ่ะมันมันก็อยากจะเตะเปิดอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่แต่พี่บางครั้งผมก็รู้สึกว่าผมรำคาญความช้าของมันเหมือนกัน
อ๋อมันช้ามันช้าโอเค
แบบบางทีเปิดแบบอื้อขึ้นไปเลย <laughs> พี่รู้สึกอะไรไหมผมผมรู้สึกว่าเวลาเวลาหันอย่างเงี้ย
ผมว่ามันแปลกดีมันกระชับดีนะ
เหรอคือคือคือผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมสาวไปเงี้ยแล้วผมไปโดนตรงเหลี่ยมๆมันรู้สึก
วางมือถือ
แบตเต็มเลย
แบตเต็มไม่หลุดชาร์จเต็ม
ไม่หลุดด้วย ไม่หลุดได้
อันนี้
ไม่
ไอโฟนอะไรอ่ะ
มันไม่หลุดไม่หลุดชาร์จด้วย
อ๋อมันใหญ่ไง
มันใหญ่มันใหญ่
ใหญ่เออ
แต่ว่าอันเนี้ยใช้ สิบหก Pro ตัวเล็กหลุด
อืมอ๋อ
หลุดเหรอ
มันไหลไปไหลมา
ตัวเล็กหลุด
เพราะว่าเหมือนเมื่อกี้ที่ผมขับมาคือขับเลยบ้างเลี้ยวหักบ้างมันมันมีความเสี่ยงที่จะเด้งไปเด้งมาสูงแต่ของท็อปมันไม่หลุด
อืม เดี๋ยวว่าพูดอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวหาว่า โอ เอ็ม จี อีก
อวย เอ็ม จี บอกเลยคลิปนี้อวย เอ็ม จี กูอวยเอ็มจี
เฮ้ยแต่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 ชอบจริงผมรู้สึกว่าผมผมไม่รู้ว่าเออพวงมาลัยกับเบรกคันเร่งเนี่ยมันมันแล้วแต่คนด้วยนะเออผมจะ
ชอบผมชอบ ท็อปชอบเบรกของผมรู้สึกว่าเบรกมันตื้นไปผมอยากให้เบรกที่ลึกกว่านี้
อืม อืม
เออจะเทียบได้ไหม
มันไม่ได้ไง
ไม่ได้วะ
มันเป็นอีโคคาร์ ไม่แฟร์
ไม่แฟร์
เออ
ไม่แต่ก็ตีซะว่าเขาต้องเอาอะไรเป็นโจทย์อะราคาเท่ากันหรือว่าไซส์
เอางี้ เอาแค่ segment ไม่เอาไฮบริดหรือว่าอะไรอ่ะ
อ่ะ segment ครับ
อ่า segment อย่างเงี้ย segment เลยใช่ไหม เอทีฟยาริสซิตี้
อืม แต่ถ้ามองว่าอยากได้รถเล็กที่ขับดี
แต่คุณ
มันก็จะมีไอ้นี่
ขับดีเนี่ยมันวัดกันได้เลยพูดได้เลยหรือว่ามันแล้วแต่คน
ผมว่ามันแล้วแต่คน
เออ ใช่
ถ้าแล้วแต่คนก็ตัดทิ้งไปได้ไหมล่ะ
อ่ะได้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 
มันก็แค่ประหยัดน้ำมัน ทีนี้ภาพรวมทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีแค่งาน Motor Expo เนี่ยที่แบบไม่รอดเออเพราะว่าสัญญาณกวนเยอะมากแล้วถ้าเกิดว่าผมคุยคนเดียวเนี่ยมันคงรอดแหละแต่ว่าพอท็อปคุยด้วยแล้วท็อปเดินห่างออกไปหันหลังก็คือขาดละไม่ได้นะครับโดนรถบังไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปในงานสัญญาณแออัดผมอยู่ในรถถ่ายรีวิวกับท็อปถ่ายรีวิวกับพี่ลิงทั้งวันเนี่ยโอ้การที่แบตเตอรี่มันมีเยอะๆยาวๆเนี่ยแม่งโคตรดีเลยนะครับสบายมากแล้วเสียงก็ไม่ได้ขาดอะไรอยู่ใกล้ๆขนาดว่าขับรถวิ่งวนไปวนมาในเมืองก็ยังโอเคมันโอเคเพราะมันอยู่ใกล้แหละประเด็นทีนี้แบตเตอรี่เนี่ยผมไป test มาให้ดูแบบจริงจังนะครับก็คือถ้าเกิดว่าชาร์จจากแบตเต็มนะครับใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมง สามสิบหก นาทีนะครับ ตัวส่งก็จะเริ่มแบตหมดไปทีละตัวนะครับ แล้วพอ เก้า ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที ก็ตัวรับก็จะแบตหมดนะครับ พอ สิบ ชั่วโมงมันก็จะหมดทุกตัวนะครับ เรียกว่าใช้ได้ยาวๆเลย สิบ ชั่วโมงนะครับ สิบ ชั่วโมง จริงๆ ตอนที่เขาเคลมเนี่ยมันน่าจะได้ถึงประมาณ สิบสอง มั้ง แต่ว่าผมได้แค่ สิบ นะครับ งานจริงก็เท่านี้พอใจแล้วต่อไปชาร์จนะครับ ชาร์จเนี่ยผมชาร์จได้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที แบตก็จะเริ่มเต็มไปทีละตัวนะครับ ตอนชาร์จมันก็จะมีไฟขึ้นนะครับ แต่ว่าพอชาร์จเต็มไฟมันก็จะดับไปทีละตัวทีละตัวนะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาที ชาร์จชั่วโมงครึ่งอ่ะใช้ได้ สิบ ชั่วโมงอะครับ โคตรคุ้ม แบตเตอรี่อัปเกรดจริง โคตรดี ทีนี้อีกฟีเจอร์เด่นของมันนะครับ ที่เขายัดเข้ามาโดยที่ผมไม่ได้ใช้นะ แต่เขาก็ให้มานะครับ คือมันสามารถต่อแยก track ได้เป็น multi-track ก็คือ สี่ track คือถ้าเกิดว่าเอาตัวรับมาดูนะครับ คุณจะสังเกตเห็นตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีสวิตช์นะครับ สี่ track on นี่เราเปิดสวิตช์ตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บ นี่คือ สี่ track on ก็คือมันจะไม่ mono นะครับ มันจะแยก track ทั้งหมดเลยนะครับ แยก output ออกไปเป็น สี่ track นี่ เป็นสีเขียว ถ้าเกิดว่าเราสวิตช์ขึ้นปุ๊บเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้านี่ก็จะรับเสียงเท่ากันหมด แยก track ออกไปปุ๊บ แบบนี้ สี่ track on ก็เป็นสีเขียว มันจะแยกเสียงเป็น สี่ track สี่ track คือยังไง ก็คือออกจากเนี่ยไปเป็น สี่ track นะครับ อ่ะผมถอดออกตรงนี้ก่อน แต่ขึ้นอยู่กับกล้องนะ ถ้ากล้องคุณรับได้แค่สอง track มันก็จะจบอยู่แค่นี้นะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันแถมนี่ครับ สาย สายนี้คืออะไร ผมเห็นครั้งแรกผมช็อกไปเลย นี่คือสายแบบเข้าหนึ่งออกสี่ สายเป็นแบบเนี้ย คือไอ้เจ้าเนี่ยต่อจากตัวรับนะครับ อ่า ตัวรับที่รับเสียงอ่ะ เนี่ยตัวเนี้ยรับเสียงแบบนี้ปุ๊บ อ่า แล้วตัวเนี้ยมันก็แยกเสียงออกไปสี่เส้น อ่า ไม่ ไม่ใช่เอาไปต่อไอ้ไมค์ตัวนี้นะ ไม่ใช่นะ เออ ตัวนี้ไปต่อเข้าที่ recorder ได้นะครับ นี่ recorder อย่างเช่น Zoom เอช หก คุณก็ต้องแปลงนะครับจากหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยเป็น สามจุดห้า มิล อ่า จริงๆเขาก็แถมไอ้หัวแปลงนี้มาให้นะ เนี่ย ก็คือ สามจุดห้า มิลไป phone เนี่ย phone ไป สามจุดห้า มิลอะแดปเตอร์แบบนี้เขาแถมให้สี่อัน แต่ผมใช้แล้วรู้สึกเสียงมันจี่ๆยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ แล้วก็ใช้ตัวนี้เอานะครับ ซี เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ย ซี เอ็กซ์ แอล อาร์ ของ Saramonic เนี่ยแหละ ดีอยู่กันเยอะ ผมมีแค่สองอันไงก็เลยไปหาตัวอะแดปเตอร์แปลงเป็น สามจุดห้า มิลอีกตัวมา อ่ะ ทีนี้ตอนใช้มันจะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะ อันนี้เล่าให้ฟังนะ Zoom เอช หก เป็น Recorder นะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมา อ่ะ วิธีใช้เนี่ยก็คือไอ้ไมค์ตัวเนี้ยวางไว้ก่อน ติดปกเสื้อไว้ผมอันนึงก็ได้ อืม แล้วก็ต่อเลย เสียบเข้า Channel หนึ่ง อ่า นี่เข้าอีก Channel หนึ่ง อืม อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ไอ้นี้เข้าอีก Channel หนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้นะว่าไมค์ตัวไหน Channel ไหนนะครับ เดี๋ยวอันนึง อะแดปเตอร์ผมหมด อ่ะ ช่างแม่ง Channel สอง ปิดไปไม่ใช้ ก็คือดูกราฟเสียงตรงนี้นะ อ่ะ ผมลองเปิด test ทีละอันให้ดูนะครับ อันนี้อันแรกนะครับ อันที่หนึ่ง test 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 มันก็จะไปดังสุดที่ Channel หนึ่งนะครับ อ่า Channel หนึ่ง ดังอยู่นี่เห็นไหม แล้วก็ขอ mute ไอ้ตัวนี้ไปก่อน เปิดตัวนี้ ตัวที่สองนะครับเป็นอะไร test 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 สวัสดีครับ test test อ่า channel สี่ดังอยู่นะครับนี่คือ channel สี่ตัวที่ผมพูดอยู่ตรงนี้นี่คือ channel สี่นะครับ อ่ะ mute ไปก่อนแล้วก็ตัวสุดท้าย test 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 สวัสดีครับ one two three โอเคอ่ะนี่คือ channel สามนะครับกระพริบอยู่เนี่ยเออเสียงแหกนะครับเสียงแหก แค่นี้อีกตัวหนึ่งไม่มีอะแดปเตอร์ต่อแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปหาซื้อเพิ่มนะครับคือกำลังจะบอกว่าเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้ต่อ output นะครับจาก Zoom เนี่ยเออจริงๆ record ลงใน Zoom นะกด record นะครับ ต่อ line out ออกมาปั๊บ แล้วก็เข้าไปที่กล้องที่บันทึก line in แค่นี้ได้ข้อดีก็คือเรานั่งล้อมวงกันสี่คนสัมภาษณ์แล้วถ้าเสียงใครดังใครเบาเราสามารถหมุนปรับ volume ของแต่ละ channel ได้เลยแต่ว่าคุณอาจจะต้องไปหาสติกเกอร์มาแปะหน่อยนะครับว่าตัวไหนมันเป็นมันเป็นของ channel ไหนนะครับมันไม่ได้บอกตรงนี้นะ <laughs> เออแค่คิดก็ง่ายแล้วคือติดไปเลยสี่คนแล้วใช้ตัวรับตัวเดียวหมุน volume เอาใช้กับมิกเซอร์ต่อเข้ากล้องจบแน่นอนมันจะเป็นงานสำหรับ casual หน่อยก็คือไม่ได้จริงจังมากนะครับงานบ้านๆแต่ว่าคุยกันหลายๆคนแล้วอยากให้มันเสียงมันชัดเพราะถ้าเป็นงานจริงจังเนี่ยผมจะ backup เยอะแล้วผมจะใช้ไมค์ตัวที่สัญญาณดีๆอย่างเช่นตัว Blink Ultra หรือว่า Blink เก้าร้อยนะครับต่อเข้า mixer mixer ใหญ่เลยอะต่อเข้ามิกเซอร์แยกแล้วก็บันทึกแยก track อะไรกันก็ว่าไปนะครับอันนี้คือแบบง่ายๆแต่เขาก็อุตส่าห์ให้ตัวรับหนึ่งตัวเนี่ยแยก track มาให้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากแยก track นะครับเราอยากปรับรวมทั้งหมดนะครับผมก็ปิดตรงเนี้ยปุ๊บไอ้สี่ track นี้ทิ้งไปปุ๊บเสียงก็จะเท่าๆกันหมดเลยนะครับเนี่ยเด้งเท่าๆกันหมดเลยถ้าเกิดว่าผมเปิดหมดนะนะเนี่ย test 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 สวัสดีครับอ่ะ test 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 สวัสดีครับเนี่ยก็ดังๆเท่าๆกันหมดนะครับนี่คือแบบปิดแยก track ไปนะก็มาพร้อมๆกันหมดอะถ้าเกิดเปิดแยก track ปุ๊บก็ตรงไหนใกล้ใครตรงนั้นก็ดังใน channel ของคนนั้นไปก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งครับที่เขาให้มาจากสายเนี่ยสี่ต่อหนึ่ง <laughs> ให้ไมค์เราเหลี่ยมมาด้วยให้มาโคตรเยอะเลย อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับเป็นไงกันบ้างคือ Saramonic Blink ห้าร้อย ตัว T4 ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นมิตรมากนะครับถึงมันจะดูถ้าบอกตามตรงคือหน้าตาดีไซน์มันดูโบราณมันเหมือนเอาโมเดลเก่าเนี่ยมาพัฒนามาใส่นู่นใส่นี่อะไรใหม่อ่ะเออก็คือเหมือนเอาอะไรเก่าอะไรมาใช้ไม่รู้แต่ผม happy ที่จะใช้มันอย่างแรกก็คือคุ้นเคยรูปทรงน้ำหนักแบบนี้อยู่แล้วในงานของผมไม่มีปัญหาอย่างที่สองก็คือใน range ราคานี้สี่ตัวส่งไม่มีในตลาดเออแล้วทำให้เวลาผมถ่ายรีวิวสามคนสี่คนอย่างเงี้ยผมต้องติดมิกเซอร์นะผมต้องเอา Blink ห้าร้อยอ่ะหรือ Blink เก้าร้อยอ่ะสองชุดแล้วก็ไปใส่มิกเซอร์แล้วหน้างานมันก็จะรุงรังมันต้องห่วงแบตเตอรี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ฝากน้องถือถ่ายฝากคนนี้ถือถ่ายแจ็คหลวม volume หมุนไม่เท่ากันปัจจัยมันเพิ่มอ่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้มันตัวเดียวจบแล้วก็แบตเตอรี่มันได้ยาวได้เก้าชั่วโมงนะครับคือผมถ่ายรีวิวอยู่ข้างหน้าตรงนี้เออไม่ต้องปิดถ่ายไปทั้งวันนะยังได้ถ้าจะเอาแค่แบบหนึ่งตัวรับหนึ่งตัวส่งแค่เนี้ยสบายมีสองคนก็เปิดไปนะครับไซส์ใหญ่หน่อยแต่ถ้าเกิดใครซีเรียสต่อไมค์ลาวเลียได้ครับมีแถมมาให้สี่ตัว โคตรเยอะ เรียกว่า Saramonic นี่ไม่งกสายนะครับ แต่เคสชาร์จไม่ให้มา ก็ให้สาย ยู เอส บี C แบบ ซี สี่ คือ หนึ่ง ออก สาม หนึ่ง ออก สาม มา สอง ชุดก็คือต่อได้ หก ก็เป็นวิธีคิดแบบเอ่อโอสคูลนิดนึง แต่ก็ให้มานะครับ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่ ตัวส่ง หนึ่ง ตัวรับ ประกันศูนย์นะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน Zoomcamera
แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง Asayhi เนี่ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ
ดังนั้นการใช้ไมค์ตัวนี้นะครับก็คือระวังในที่ที่สัญญาณมันนรก ก็คือในเมืองหรือว่าอยู่ไกลๆแล้วก็หันหลังในงานอีเวนต์ใหญ่ๆเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงมันหน่อยนะครับหรือถ้าไม่เลี่ยงคุณก็ต้องอยู่ใกล้แล้วก็ไม่หันหลัง คนถือกล้องใส่หูฟังมอนิเตอร์เสียงด้วย เอาแค่นั้นเลย แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายงานอยู่ใน home studio ชวนเพื่อนมาถ่ายรายการกัน สอง สาม สี่ คนสบายใช้ได้ ผมลองแล้วไมค์มันดูใหญ่เทอะทะเหมือนมีก้อนอะไรดำๆติดคอใช้ไมค์ลาวเดียจบเท่านั้น เก้าพันเก้าร้อย ได้ สี่ ตัวส่งโคตรคุ้มครับอ่ะคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบนะครับไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ